รับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรกระเทยด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Avatar World อีกแล้วค่ะวู้ฮู้สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปอัปเดตของ Avatar World ที่เพิ่งอัปเดตมาไม่นานมานี้นะคะ ได้แก่สองสถานีที่นะคะนี่ ก็จะเป็นที่นี่นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบเหมือนตอนที่พาคุณป้ามาแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นที่นี่เลยนะ สถานที่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะนี่ ซึ่งมันสวยน่ารักมากอุ๊ยทุกคนอย่าพึ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย ไม่ว่ามีคู่หรือยังคะ ผมมีแล้วครับ เอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอตัวก่อนนะคะ นี่นะคะแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะ ก็เรามาสวยอ่ะแล้วก็จะมีพวกพาด้วยนะคะ พาสำหรับเดือนนี้นะ นี่ค่ะ ส่วนอันที่มันขึ้นแบบเป็นตัวนาฬิกาเนี่ยแปลว่ามันต้องรอนะคะพอแล้วพอเราก็จะยังสามารถรับเหมือนอันเก่าได้นะคะ นี่ค่ะอันเก่าที่เราจะยังสามารถรับได้อยู่ ทุกคนก็ลองไปกดรับกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเวลาโค้ดไอเทมเนี่ยพวกเราไม่ต้องใส่โค้ดแล้วนะคะพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดคำว่า gift แล้วพอเราก็เลื่อนมารับได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้อันไหนค่ะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราหยิบให้ดูอันหนึ่งอุ๊ยความลับแตกซะแล้ว นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่นี่นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะแบบของรางวัลที่เคยได้ตั้งนานแล้ว นี่มันเลิศมาก มันเลิศมากเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนแล้วแบบให้รางวัลเกมเมอร์1 ล้านแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหาพื้นส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปกันไปก่อนนะคะ พอดีว่าคลิปสั้นค่ะ ลาก่อน